สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 15:44 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังบริเวณท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเปิดงานโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จัดโดยมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิและผู้ป่วยมะเร็งเพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนและสังคมเห็นความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านมซึ่งในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกในการนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณของมูลนิธิ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลการดำเนินงานของมูลนิธิกาญจนบารมีทรงเยี่ยมหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีเมื่อปี 2540 และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสให้บริการสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมที่อยู่ในชนบทและห่างไกลทั่วประเทศที่ผ่านมามีสตรีไทยได้รับการตรวจคัดกรองค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรกจำนวน 545,275 คนผู้มีปัจจัยเสี่ยงได้รับการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์จำนวน 144,140 คนพบความผิดปกติที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมเนื้องอกหรือถุงน้ำจำนวน 25,333 คนพบความผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านมจำนวน 12,573 คนและพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรกจำนวน 4,644 คนสามารถประหยัดงบประมาณทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในการรักษาพยาบาลได้จำนวนหลายล้านบาท โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาตั้งพระทัยมั่นในการทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจและสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเนื่องจากมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของสตรีไทย สำหรับโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติจัดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2567 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้บริการระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 มีเป้าหมายคัดกรองค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมจำนวน 20,000 คนโดยการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมพร้อมการทำอัลตราซาวด์จำนวน 7,200 คนคาดว่าจะพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกประมาณ 80 คนหากมีการตรวจพบแต่แรกการวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วก็มีโอกาสสูงที่จะหายขาดได้โดยจะส่งต่อเข้ารับการรักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข ในการนี้ได้พระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและนายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโดย Balancing Bra เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผลิตโดยแบรนด์สิริวัณณวรีและบาโก้ภายใต้โครงการ Princess Collection 2024 นอกจากนี้ทรงออกแบบผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกโครงการโดยแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโลกระเป๋าขวดน้ำและร่มเพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส 4 หน่วย 4 ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติผู้มีจิตกุศลร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผ่านการสนับสนุนสินค้าที่ระลึกโครงการโดยมูลนิธิกาญจนบารมีทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection และสามารถสนับสนุนสินค้าของมูลนิธิกาญจนบารมีได้ที่ www.kanjanabarami.org